ถ้ายังขืนดื้อดึง
โอ้พาโมมาอีก ไปดู
อืม
ดักดักเล็ก
ปู่ครับ แม่คุณอาคนนี้เนี่ย เป็นไผกันครับ
อืม
เป็นอย่างที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอครับปู่
ลูกเอ้ย ฟังปู่ให้ดี ผู้ยิ่งพวก ที่เจ้าเห็นอยู่ณตรงหน้านี้ นี่ละคือคนที่พวกเจ้าอยากพบอยากเห็น
คนที่หลานอยากพบ
นี่คือมเหสีประทุมมาแม่ของพวกเจ้าจังไหนล่ะลูก
ฮะ
นี่คือแม่ของพวกเจ้า
อีเหลียบอกครับปู่
มา
แม่ครับ
มาหาแม่ของพวกเจ้าลูก
แม่ครับ
อืม
หลวงตา
แม่
เด็กหน่อยสี่คนนี่แม่นผู้ใดกันค่ะหลวงตา
อืม มันช่างน่าสมเพชเวทนาเหลือเกิน
แม่ของลูกหลาน
มเหสีประทุมมา ตั้งจิตตั้งใจฟังอาตมาให้ดี หวังว่าเจ้าคงจำเหตุการณ์ที่เจ้าประสูติพระโอรสของเจ้าในครั้งนั้นได้ ในกาลครั้งนั้น เขาได้เอาผ้าปิดตาเจ้าไว้ แต่เสียงที่ฮ้องไห้คร่ำครวญเข้ามาในหูเจ้า มันเป็นเสียงของเด็กน้อย โดยแท้จริง แต่พอเจ้าลืมตา เจ้ากลับกลายเห็นเป็นหมาดำน้อยสี่โต แท้ที่จริงแล้ว มันเป็นแผนการอันชั่วร้ายของเจ้าแม่อาคีหวังเป็นใหญ่เป็นโตในเวียงวังเพียงผู้เดียว นี่คือพระโอรสของเจ้า เสียงที่เจ้าได้ยินคำควรเข้ามาในหู
ข้อขาด
เป็นความจริง
หลวงตา
อืม
หลวงตาบ่ได้ตัวปทุมมาเป็นบ่เจ้าค่ะหลวงตา
อาตมาเป็นผู้ทรงศีล นี่คือลูกของเจ้า
ลูกหลา
พวกลูกอยู่นี่แหละครับแม่
พ่อ บ้านได้หน่วย
อืม
อันนี้ข้ามา สารเดโน แม่นี่รอมานาน ทางพ่อตะมัน แม่นบ่ตายก็คือมวยดวงมันส
แกสู้ออกให้แม่น้องล่ะ
วยสิบปีเพอ
ปลดโสออกให้แม่ซะลูก อืม
ลูกแม่ ลูกหลาน เขาว่าลูกเป็นหมา
อืม
หาแนวมากันแกล้งจนองค์ ท่านได้เลยนี่ที่โน แม่ นี่คือ ได้เกี่ยวลอยมา ได้ทำ แม่สิขายคำคือ สิบกว่าปี แม่นี่คือตายแล้วฟื้นไม่ มา
พวกเจ้ายังมีวาสนาต่อกัน
สาธุนะ ผู้ข้า
อืม
ข้ามาปู ฤาษี
อืม
ผู้ที่มีนาบุญคุณ ต่อนางนอเหลือลือ
อืม
ลูกสี่คนของลาปทุมมา ได้เติบเย และปู ฤาษี ได้ซอยเวย จังมา ได้ดอกพบกันดอกพอเออ นอพอเออ
มันเป็นเวรกรรมของพวกเจ้า
หลวงตาเจ้าค่ะ บุญคุณของหลวงตาในชาตินี้ปทุมมาคือที่สดใสหลวงตาบ่มัน หลวงตาขอบคุณหลวง
รู้ตัวดีแม่ผู้ข้าน้ำตาเอ่อลิ้นไหล จักแม่นกรรมอันไหนแม่จังเป็นแนวนี้
แม่ครับ แม่เจ็บหลายบ่ครับแม่ แม่ครับ ลูกทั้งสี่มาซอยแม่แล้วเด้อครับ
แม่ครับ ลูกสิทวงความยุติธรรมให้กับแม่ สิหาคนผิดมาลงโทษให้ได้
อืม
ไปไปไป
เอาละเอาละ
ใหญ่เมียนมีผัว
มันสิ้นเวรสิ้นกรรมแล้วอย่าจองเวรจองกรรมต่อกัน
มาแม่เมียน
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
เมียนกันมาเถอะเมียน
เดี๋ยว
เมียนมาถอด
จูหมา
ครับ จ้าหมูกับประมาณจูหมา
เออ เจ้าหารู้ไหมว่า ผู้หญิงคนที่กระเจ้ากระทำอยู่นี่ เขาคือไผกัน
คือคนใส่คำความคมคนใส่ของผู้ขา
เพชร เฮ้ย ฟังให้ดี
เนี่ย
นี่คือมเหสีประทุมมา พระชายาขององค์เหนือหัวจุลมณี
ชัดเลย
ในกาลครั้งนั้นถูกเจ้าแม่อาคีใส่ลาย
อี
โทษถึงกับประหารชีวิต
อี
แต่ทหารผู้เขาจงหลักปักดีเขาบอกประหารนางเขาจึงเปลี่ยนสื่อเปลี่ยนน้ำมาฝากไว้กับเจ้า
อี
จากนี้ไป
ผู้ขาบ่ฮู้ผู้ขาสมควรยังอยู่
เอ้ยเขามีแต่สมควรตาย เราเสียให้เจ้านี่ ไทยบาป
ให้ไปใจพวกอาเฮ็ดได้เบิดทะลี
กับพระมเหสี
อยากเฮ็ดได้เบิดเฮ็ดได้เบิดครับ
อย่ามาใกล้กู
ไปหยัง โอ้ย ฉิวคัก
มือสกปรก
บาปน้ำจิลิสิ
มึงคิดว่ากูสิเอาชีวิตกูไปเสี่ยงกับน้ำติ
เสืออยู่
เจ้า ต้องไปจัดเตรียมเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องเอกเครื่องทรงมาให้กับมเหสีประทุมมา
ได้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 ผู้ขา
จากนี้เพิ่นสิพาเข้าเวียงเข้าวัง
โอ้ผู้ขาได้เลยผู้ขา
อืม
ตายสุดแต่เมียนเป็นสุดงามสุดใหม่ๆพร้อมจะได้
เอ อ